ทงเข้าซ้าย เข้าขวา แทง เอาแล้ว เข่าสงครามเข่าแล้ว กฤษณาน้อยแทงเข้าขวา เมฆพยัคฆ์แทงเข้าซ้าย หมดยกที่หนึ่ง โอ้โห ความมันเริ่มระอุแล้ว และมวยคู่ต่อไปเป็นมวยหญิงนะครับ เป็นมวยหญิง น้องออร์แกน ศิษย์เจ๊น้อย น้องแตง ศิษย์ดวงสมพงษ์ เตรียมตัวเรียบร้อยรับนวมนะครับ ของพี่เลี้ยงจะสอนแรง เดี๋ยวฝ่ายตรงข้ามได้ยิน อย่าบอกกันแฮง อย่าบอกกันแฮง ฝ่ายตรงข้ามจะได้ยิน ยกที่สองของมวยคู่ที่สองในศึกวันมวยไทย สนามมวยชั่วคราว ศูนย์เกษตรท่าพระ ระหว่างฝ่ายแดง เอกพยัคฆ์ศิษย์ดอกไม้ไฟ ฝ่ายน้ำเงินกฤษณาน้อยศิษย์แก้วตา
โอ้ เอ้า
ขยับเข้ามา ยังไง ขยับเข้ามา กฤษณาน้อย โอ้โห กฤษณาน้อยเด็ดล้มลงไปข้างล่าง เอกพยัคฆ์แทงเข้าขวา เอกพยัคฆ์บิดแทงเข้าขวา แทงเข้าขวา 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 โอ้ สงครามเข่าเกิดขึ้นแล้ว เอกพยัคฆ์แทงเข้าขวา แทงเข้าขวา เอกพยัคฆ์แทงเข้าขวา กฤษณาน้อย กฤษณาน้อยยังไง แทงเข้าซ้าย เอกพยัคฆ์แทงเข้าซ้าย โอ้โห ถูกคู่ มวยถูกคู่ซะเหลือเกิน เอกพยัคฆ์ฟันศอกขวา แทงเข้าขวา กฤษณาน้อยแทงเข้าซ้าย โอ้โห กรรมการแยกมา มา มาสู้กลางเวทีซะเลย มากฤษณาน้อย เหยียบซ้าย แทงเข้าซ้าย แทงเข้าขวา ไป โอ้โห เอกพยัคฆ์แทงเข้าขวา เบียดลงไป เบียดลงไป โอ้โห มวยคู่นี้ คู่คี่สูสีจังเลย กฤษณาน้อย เดี๋ยวเข้ามา เอกพยัคฆ์วิ่งเข้าไป วิ่งเข้าไป วิ่งเข้าไป แทงเข้าขวา แทงเข้าขวา ยังไง แทงเข้าขวา เอกพยัคฆ์แทงเข้าขวา สำหรับกฤษณาน้อย เบียดเข้าไป ไม่ได้ โอ้โห กรรมการแยกมา มา มา มาฟัดกันเวที พี่เลี้ยง พี่เลี้ยงครับ พี่เลี้ยงไม่ต้องขึ้นเวทีนะครับ เอกพยัคฆ์วิ่งเข้าไป ล็อก แทงเข้าขวา กฤษณาน้อยแทงเข้าซ้าย แทงเข้าซ้าย แทงเข้าขวา สงครามเข่าเกิดขึ้นแล้ว โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น พี่น้อง แม่ สุดยอดดีระดับไอแอน โอ้โห กฤษณาเตะขวา เบียดล้มลงไป โอ้โห เมฆพยัคฆ์ยังไง เมฆพยัคฆ์ยังไง กฤษณาน้อยโดดแทง ให้กับน้อย กฤษณาน้อย เมฆพยัคฆ์แทงออกมา ล้มลงไปทั้งคู่ หมดยกนะครับ โอ้ ระฆัง มา ไม่ได้ขาดกันนะครับ ไม่ได้ขาดกัน คู่คี่สูสีนะมวยคู่นี้นะครับ แต่อย่าคิดว่าไอ้แอดไม่มีฝีมือนะ ไอ้แอดก็มีฝีมือเหมือนกัน สำหรับมวยคู่ต่อไปนะครับ เป็นมวยหญิงนะครับ เป็นแต่งตัวให้พร้อมนะครับ ถัดจากน้องอองเตียน น้องแตงนะครับ ก็จะเป็นอังเปา ทูลทรัพย์ทวี และป๊อปอาย สิงห์แก้วตา เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ ยกสุดท้าย ยกที่ 3 ยกสุดท้ายของมวยคู่ที่ 2 ศึกวันมวยไทย ต้านยาเสพติด จะออกหัวออกก้อยนะครับ ยกนี้เป็นยกชิงดำนะครับ ยกชิงดำ โอ้โห ยกสุดท้าย ยกที่ 3 ยังไง กฤษณาน้อย ขวา โอ้โห กฤษณาน้อยบิดตัวอยู่ข้างบนจนได้ เมฆพยัคฆ์ เมฆพยัคฆ์ยังไง เมฆพยัคฆ์เข้ามา เข้ามา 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 ยังไง บิดกัน บิดกัน กฤษณาน้อย แทงซ้าย เมฆพยัคฆ์แทงซ้าย เข้าขวา เข้าขวา เปิดทางเข้าไปแล้ว โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น มา มา โอ้โห กฤษณาน้อย เตะขวา โอ้โห พี่น้อง
พี่เลี้ยง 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 พี่เลี้ยง
กฤษณาน้อย ขยับเข้าไป เมฆพยัคฆ์เข้ามา หัวแทง แทงเข้าขวา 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 เอา ลงไปแล้ว เมฆพยัคฆ์บิดกฤษณาน้อย พี่เลี้ยงลงครับ พี่เลี้ยง พี่เลี้ยงลงนะครับ พี่เลี้ยง เดี๋ยวเราเข้าไป เมฆพยัคฆ์ เมฆพยัคฆ์บิดลงไปข้างล่าง พี่เลี้ยง พี่เลี้ยง พี่เลี้ยงนะครับ รักษามารยาทด้วยนะครับ เมฆพยัคฆ์ เมฆพยัคฆ์ยังไง เมฆพยัคฆ์แทงเข้าขวา เมฆพยัคฆ์แทงเข้าขวา กฤษณาน้อยแทงเข้าขวา เมฆพยัคฆ์แทงเข้าขวา โอ้โห ไปครับ ต่างคนต่างมั่นใจ ไม่ได้นะครับ ยกที่ 3 โอ้โห นี่นะครับ สวยงามนะครับ สวยงามจริงๆ นะครับ ใครจะได้รับการชูมือและรับเงินรางวัล 6,000 บาทนะครับ พี่น้อง มันบ่พี่น้อง ครับ มันอีหลี ขอเสียงสวดๆ เลยพี่น้อง โอ้ย ผู้คนสิมีหอดเสียงตบมือเนาะ หา อ้าว ยังไงครับ รับใบที่สอง เป็นฝ่ายแดงนะครับ เมฆพยัคฆ์ ศิษย์ดวงสมพงษ์ เป็นฝ่ายชนะคะแนน เอานะครับ นี่แหละครับ เอาเมฆพยัคฆ์มารับเดิมพันนะครับ ครับ ก็เป็นกำลังใจนะครับให้ผู้แพ้ เอาเมฆพยัคฆ์มารับเงินรางวัลนะครับ มารับเงินรางวัลด้วย มารับเงินรางวัลด้วยนะครับ มวยคู่นี้นะครับ รับไปทุนการศึกษา 6,000 บาทนะครับ คู่ต่อไปนะครับก็จะเป็นมวยหญิงนะครับ ออร์แกน ศิษย์เจ๊น้อยเป็นฝ่ายแดง น้องแตง น้องแตง ศิษย์ดวงสมพงษ์เป็นฝ่ายน้ำเงินนะครับ ทำเวลาด้วยนะครับ สำหรับพี่เลี้ยงหัวหน้านักมวยนะครับ ครับ โอ้ วันนี้นะครับ พี่น้องแฟนมวยนะครับ ถึงจะไม่เป็นศูนย์กลางหมู่บ้านนะครับ แต่ก็เป็นศูนย์กลางศูนย์ราชการนะครับ พี่น้องก็มาให้กำลังใจนะครับ หาฝาคั่งนะครับ แล้วก็กราบขอบพระคุณนะครับสำหรับผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่ให้การสนับสนุนนะครับ แล้วก็สถานที่นะครับ ก็กราบขอบคุณสถานที่นะครับ สำนักงานเกษตรภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ สำนักงานเกษตรท่าพระนะครับ และก็ท่านประธานสภาเกษตรจังหวัดขอนแก่นนะครับ ท่านสุรพงษ์ พินิจมนตรีนะครับ ซึ่งเป็นหัวเรือใหญ่นะครับ แล้วก็พี่น้องนะครับ ฝ่ายผู้นำนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับ ก็ขอกราบขอบคุณนะครับ
กินน้ำก่อน กินน้ำได้ <laughs> กินน้ำ
ครับ น้องออร์แกน น้องแตง บนเวทีเลยนะครับ น้องออร์แกนเป็นฝ่ายแดง น้องแตงฝ่ายน้ำเงินนะครับ วันนี้เป็นต้นกล้าเล็กๆ นะครับ เพิ่งปลิใบนะครับ เพิ่งปลิใบออกมานะครับ
รอด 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 ลูกรอด เออ
นะครับ เราจะคลำนะครับ คลำไม่มวยหญิงวันนี้ทุกวันนี้นะครับ เราเท่าเทียมกันแล้วนะครับ ผู้หญิง นะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ ฝ่ายแดงน้องออร์แกน ศิษย์เจ๊น้อย ไม่ไปไหนครับน้องแตง น้องแตง ศิษย์ดวงสมพงษ์ ในน้ำหนัก พิกัดน้ำหนัก 28 กิโลกรัม มวยคู่ต่อไปนะครับ อั่งเปา พูนทรัพย์ทวี พบกับป๊อปอาย พิมพ์แก้วตา เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ แล้วมวยที่ลงจากเวทีไปแล้ว ขอความกรุณานะครับ คืนนวมด้วย
ต่อไปนี่อั่งเปาใช่ไหม อั่งเปาปั๊บแล้วก็เอามาคอปเตอร์เลยครับ ไปเอาเลข 3 เลย คอปเตอร์ เพราะมันซื้ออยู่คอปเตอร์ เอามวยไม่ก็ได้ มวยใหญ่อยู่ แต่เอาคือคอปเตอร์ครับ แม่น แม่น น้ำหนัก 50 กิโล เขียนผิดครับ เสียดาย น้ำหนัก 50 กิโล ครับ นั่นแหละ นั่นแหละ ชื่อเดิมนั่นแหละ ชื่อนั่นเลย
คู่แรกวันนี้นะครับ ท่านมาจับตานะครับ ซึ่งเป็นการต่อยครั้งแรกของนักมวยทั้งคู่ ต่อไปในอนาคต ไม่แน่ท่านจะเห็นน้องแตงหรือน้องออร์แกนไปเป็นแชมป์โลกเหมือนกับสตังค์แฟร์แท็ก สแตมป์นะครับ สแตมป์แฟร์แท็กนะครับ ที่เขาโด่งดังนะครับ เขาก็ผู้หญิง เราก็ผู้หญิง อนาคตข้างหน้านะครับ อ้าว วายไปแค่ไหนก็ได้ลูก วายไป ไม่ว่ากันครับ เอาละ ของแท้นะครับ ของใหม่ถอดด้าม อ้าว ไปไปไป กราบประทานอภัยนะครับ เอาละ ไหว้ฮอด 100 เทื่อก็ชนะคือเก่า บ่ไหว้จักเทื่อก็ชนะคือเก่า ขอให้ท่านมีฝีมือนะครับ ใหม่นะครับ ล่ามนะครับ คู่ต่อไปนะครับ อั่งเปา ส.พูนทรัพย์ทวี กับน้องป๊อปอาย กินแก้วตา เตรียมตัวพร้อมนะครับ รับชมเลย นะครับ เป็นมวยหญิงนะครับ คู่แรกเป็นคู่ที่ 3 ในรายการนะครับ ฝ่ายแดงนะครับ น้องออร์แกน ฝ่ายแดง ฝ่ายน้ำเงินนะครับ น้องแตง จิตรดวงสมพงษ์ ถ้าไม่มีก้าวแรกก็ไม่มีก้าวที่สองพี่น้อง เราก็จะต้องขยับเดินก้าวแรกก่อนถึงจะมีก้าวที่สอง ถึงจะล้มลุกคลุกคลานมันเดินยาก ก็ยังดีกว่าไม่เดินเลย มวยหญิงคู่แรกในครั้งแรกในชีวิต ยังไงล่ะครับ น้องแตง น้องแตง โอเค เข้าไป ฮุกหมัด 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 น้องแตง แทงเข้าซ้าย แทงเข้าขวา น้องแตง ต่อยหมัด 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 น้องแตงยังไง โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น แหม น้องแตงขยับ น้องแตงขยับเข้าไป ขยับเข้าไป ออกไม่ออก น้องแตงมาเตะขวา เตะซ้ายลงไป โอ้โห ไม่สนอะไรนะครับ แผลไขตัวเองนะครับ น้องแตง ออร์แกนเข้าไป เตะขวา เตะขวา ต่อยขวา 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 ออร์แกนต่อยขวา น้องแตงยังไง ต่อยขวา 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 ออร์แกนไม่ฟังเสียงแล้ว บรรเลงเพลงหมัดอย่างเดียว น้องแตงยังไง น้องแตงออกมา น้องแตงออกมา ออร์แกนต่อยขวา ต่อยขวา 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 ตีขวา น้องแตงยังไง น้องแตงยังไง ออร์แกนต่อยขวา ต่อยขวา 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 น้องแกนต่อยขวา ยังไงครับ ยังไง เอาแกนเอาไป เอาไปน้องแตง น้องแตง ยังไงน้องแกน น้องออกแกน ถอยออกไป เอาแกนเอาแกนเข้าไปไปขวาทีขวา โอ้โห หมดยกที่หนึ่งโอ้โหพี่น้อง แม่อะไรจะขนาดนั้น เราไม่มีก้าวแรกเราก็ไม่มีก้าวที่สองพี่น้อง ยังไงแพ้ชนะเป็นเรื่องของกีฬา ระหว่างสงครามแข้งกับสงครามหมัดวันนี้ ระดับต้นกล้าเพิ่งปลีใบออกมา กันว่าซากเที่ยขอห่อนี่มันแตกไปออกมากับผมด้วยพี่น้องเด้อ บ่ได้ขมจะเชี่ยแกนะไปวันๆกับผม มวยคู่นี้ชกกัน3ยกนะครับพี่น้องยกที่2ของมวยคู่แรกมวยหญิงนะครับวันนี้นะครับ ยังไงยกที่สอง อะไรที่จะเกิดขึ้นน้องแตงขยับเข้าไปน้องแตงขยับถอย ยังไง โอ้ยน้องแตงน้องแตงเตะขวาไม่โดนน้องแตงเข้าไปน้องแตงเข้าไปน้องแตงเข้าไป ต่อยขวาต่อยขวาน้องแตงแทงขวาน้องแตงแทงขวาน้องแตงต่อยซ้ายต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาเก็บลงลงไม่ลงลงไม่ลงโอ้โห จากขาไหนนานจากขาไหนนานน้องแตงก็ยังเข้าไปสงครามหมัดกับสงครามเข่า เอาแกนไปขยับต่อยขวา ต่อยขวาต่อยขวาต่อยซ้ายน้องแตง โอ้โห แม่ เจอจรวันกว้างหาง น้องแตงว่ายังไงน้องแกนว่ายังไงขยับลงไป คนต่างจดจ้องกัน ยังไงครับน้องแตงขยับไม่ว่าจะเตะไม่เตะ แกนต่อยขวาต่อยขวาต่อยซ้ายน้องแตงแทงขวา น้องออร์แกน น้องแตงขยับเข้าไป น้องแตงขยับเข้าไป ออร์แกนจับขา โอ้โหแทงเข้าขวา น้องแตงน้องแตงขยับไปเตะขวา ยังไงครับยังไง น้องแตงลงท่าหงายซะแล้วน้องออร์แกนน้องแกนไปไง น้องแกนยังไง น้องแตงขยับเข้าไป เตะขวา น้องออร์แกนเบี่ยงล้มลงไปอีกแล้ว ยังไง ยังไงน้องแตง น้องแตง โอ้โห พี่น้อง พี่น้องแค่ยกสองพี่น้องแค่ยกสอง เอาแกเข้าไปขยับเข้าไปไปขวาไปขวาไปขวาน้องแตงน้องแตง โอ้โหน้องแตงแทงขวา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 โอ้แกนโอ้โห หมดยกที่สองโอ้โหสุดยอดสุดยอดพี่น้องเราเอาได้เนี่ยนักมวยผู้หญิงกับมันเลยกันก็ขอเสียงหน่อยพี่น้อง โอ้โหแค่ป้ายแรกนะพี่น้องก้าวแรก ยังขนาดนี้ถ้าป้ายที่สองจะเป็นยังไง ป้ายแรกก็สามแยกโกสุมป้ายที่สองก็สี่แยกชนบทไปแล้วจะเข้ากรุงเทพไปแล้ว โอ้โหพี่น้อง สุดยอดจริงๆ ยกสุดท้ายยกที่สามนะครับใครจะนำชัยชนะกลับบ้าน ฝ่ายแดงนะครับน้องออร์แกนสิทธิ์น้อย ฝ่ายน้ำเงิน น้องแตงสิทธิ์ดวงสมพงษ์ใครจะกลับชัยชนะกลับบ้านนะครับระหว่างแข้งกับหมัด เอาแกนมาแทงแทงขวาแทงขวาเอาแกน แทงไปโอ้โห น้องแตงล้มลงไป น้องแตงล้มลงไป เอาแกนเข้าไปเอาไปเอาเข้าไป เอาแกนต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาแทงขวาต่อยซ้ายต่อยขวา ต่อยซ้ายต่อยขวาโอ้แกนจะกินไส้มันยังไงน้องออกแกนจะเข้าไปกิน โอ้โห ยังไงครับ น้องแตง น้องแตงขยับเข้ามา น้องแตง น้องแตงเข้าไป ต่อยซ้ายต่อยขวา ต่อยซ้ายต่อยขวา ต่อยซ้าย ต่อยซ้ายต่อยขวา เสียบไม่ลง ยังไงครับ โอ้ น้องแตงเป็นฝ่ายล้มลงไป ยังไง โอ้โห สุดยอดจริงๆ พี่น้อง สุดยอดจริงๆ ยังไงน้องแตง เข้าหรือไม่เข้า น้องออร์แกน น้องออร์แกนลงไป เอาจะเบียดน้องแตงล้มลงไป โอ้โห แหม่ สุดยอดจริงๆ อะไรจะขนาดนั้น โอ้โห น้องแตง ต่อยขวาต่อยซ้าย ต่อยขวาต่อยซ้าย ครับ แทงไป แทง โอ้โห หมดยกสุดท้าย ยกสุดท้าย โอ้โห แม่ เตอเขินเลยน้อง สุดยอดจริงๆ สุดยอดจริงๆ พี่น้อง พี่น้องเอ้ย ขนาดไฟแรกเนี่ยนี่ ยังไงครับ ใบที่สอง ใบที่สาม ฝ่ายชนะจะเป็นใครครับ มาเลยครับ น้องออร์แกน ศิษย์เจ๊น้อยเป็นฝ่ายชนะคะแนนน้องแตง ส.ดงสมพงษ์ไป โอ้โห นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผู้ชนะนะครับ ดีใจกับผู้ชนะนะครับ เป็นกำลังใจผู้แพ้นะครับ คู่ต่อไปนะครับ
พักสักครู่นะครับ ขอบคุณครับ
กับอายสิทธิ์แก้วตา บนเวทีด้วยนะครับ โอ้โห